เข้าเรื่องเลยละกัน
ครับ
ที่ผ่านมาเป็นแฟนมีต
ครับผม
เป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างครับ
สนุกครับ สนุกมาก สนุกมาก สนุกมากเลย เพราะว่ามันเป็นโชว์ที่แฟนๆเขา joy กับเรามากครั้งนี้อีกเป็นอีกก็เป็นครั้งแรกเลยแล้วกันที่เราเห็นแฟนๆลุกขึ้นมาแล้วแบบมาเต้นกับพวกเราตั้งแต่เพลงแรก
เต้น ใช่ครับ
เออ อันนี้ก็สนุกมาก คือที่ไทยอ่ะ ถ้าถามว่าที่ไทยอ่ะเขากระโดดเต้นกันแบบนี้ไหม ก็มีบ้างครับ ก็มีบ้าง แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เราเห็นทั้งฮอลล์อะ
ใช่ลุกขึ้นมาเต้นกับเรา
เขาเขาเขาลุกขึ้นมาพร้อมกับเราตั้งแต่ตอนแรกๆเลยครับตั้งแต่เพลงแรกเลย ที่ไทยอาจจะต้องแบบสตาร์ทเครื่องนิดนึง เออ จริงๆติดตั้งแต่หลังเวทีแล้วครับ
เตรียมพร้อมมาเต้นอยากโชว์
เออพร้อม ครับ
มีโชว์พิเศษครับก็คือเป็นเอาเพลง
อ่า
รักแท้เวอร์ชันภาษาจีนไปร้องให้กับแฟนๆครับ
ครับ
แล้วก็มีเพลงใหม่ๆอีกหลายเพลงที่เราเตรียมตัวเอาไปมอบให้กับแฟนๆ
เออผมมานานฮะ แต่พี่ฟิล์มอ่ะเขาเคยอัดในในเวอร์ชันที่เป็น master อยู่แล้ว
ก็พอมีความทรงจำหลงเหลืออยู่บ้าง
ครับ ก็แทบจะทุกคำอ่ะ <laughs> มันก็ต้องแทบจะทุกคำเพราะว่า เขาเป็นคนที่ที่อัดไปแล้วอัดเพลงแบบที่ใช้กับ master เลยกับน้องนุ่นนิวตอนนั้น ก็คำเขาจะเป๊ะกว่าผม ผมก็ต้องไปดึงเอานี่แหละ ความรู้จากพี่เขามา แล้วก็ต้องไปนั่งท่องเองท่องเองท่องเองจนจำได้ไงครับ
เอาร้องสิ
ได้แล้วฮะถ้าอยากดูต้องไปดูในงานแฟนมีตดีกว่า ไม่ได้ต้องต้องกดบัตรให้ได้ฮะ อะไรนะ อย่าเลยเดี๋ยว
ความจริงก็คือจำจำ
ร้องปุ๊บเขาไปไปดูแฟนมีตทำไง ไม่ได้
หลายหลายคนก็ชื่นชมทั้งคู่ที่ไปแฟนมีตที่
ครับ
เหมือนเราเราเราได้ไปต่างประเทศค่อนข้างเยอะอยู่
ก็นิดหน่อยครับไม่เยอะขนาดนั้น
ครับ ครับครับไม่เยอะมากไม่เยอะมากแต่จริงก็ไปได้อีกนะฮะ
เห็นว่าหลัง
ยังมีอีกครับ
มีอีกครับ
ก็เดี๋ยวต่อไปก็ที่อังกฤษครับ ฮัลโหลมีเวอร์ชันภาษาอังกฤษไหม
เอาเป็นว่าเราดูดีกว่าว่าโชว์จะเป็นยังไง ไม่อยาก spoil เยอะ spoil ไปก็หลุดไปอีก ไม่คาดหวังดีกว่า
แสดงว่าไปรอดูกันครับ
ไว้ ครับ ปล่อยจอย ปล่อยจอยไป เราก็พยายามให้โชว์อ่าแต่ละแต่ละที่ก็แตกต่างกันอยู่แล้วฮะ จริงๆไม่อยากให้ซ้ำกันเลย แต่ว่าด้วยบางคนรู้จักเราจากเพลงรักแท้ เพลงเอ่ออะไรนะสงสัยว่าโลกอย่างนี้เรารักกันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเพลงที่เก่า ก็ก็อยากอยากร้องเพลงนั้นให้พวกเขาได้ฟังกันแบบสดๆเหมือนกันนะครับ ยังไงก็ยังยังมียังจะมีเพลงพวกนั้นอยู่ด้วย
มันจะมีโอกาสที่มีเพลงของเราทั้งคู่มีไหม
เฮ้ยจริงมีแล้วนะ
เหรอ
เพลงสงสัยอยากให้โลกอะไรนะ
สงสัยโลกส่วนใหญ่ปะ
โลกอยากเออ
สงสัยสงสัยอยากให้โลกครับ เพลงเราเหรอ
เพลงเราชื่อว่าสงสัยโลกอยากให้เรารักกันวันนี้ก็มีที่พวกเราร้องด้วยกันนะ
ครับ เขาถามว่าจะมีเพลงร่วมกันอีกไหม
เออ
แล้วต้องรอดูว่าแจมจะจำได้ไหม
เพลงใหม่เหรอ เดี๋ยวต้องต้องรอดูทีหลังแล้วกัน
เพราะว่าเพลงเดิมเนี่ยแจมก็ยังลืมเลย
แล้วร้องกันเยอะ <laughs> ร้องกันหลายเพลง
เราทำงานเยอะแหละ
ครับ
ครับ
สนุกแน่นอนทุกแฟนมิตเลย
นี่ใช่ว่า
ถ้าเราดาว
ใจแค่นั้นแหละ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงนะ
ให้ขอบคุณแฟนๆหน่อยที่ติดตามเรา
ครับก็ขอบคุณทุกรอบเลยนะก็ยังขอบคุณอยู่เหมือนเดิมนะ ขอบคุณทุกคนนะฮะที่คอย support พวกเราทั้งสองคนนะครับไม่ว่าจะเป็นงานไหนก็เห็นกันมากันโอ้โหเห็นมากัน คับคั่งทุกครั้งเลยครั้งนี้ก็อย่างเรามาดู musical วันนี้ก็มากันเต็มเลยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากจริงๆขอให้อยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆนะ
แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ
อะไรนะ
ก็ต้องติดตามครับ
อือ
ตอนนี้หาคิวก่อน
เอ้าสวัสดีครับป๋า
สวัสดีครับ
เจ้าสัวเจ้าสัวเจ้าสัวมา เจ้าสัวมา
ขอบคุณมากคร
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ับ